要是我和他，我都好，我都 OK，因为他是我最好朋友，我们开一起开始。
大家好，我是来自泰国的高兴神，我很高兴认识你们。
สวัสดีครับ วันนี้ Ezy Eddy พามารู้จักน้องนายตัวแทนเด็กไทย เข้าร่วมแข่งขันในรายการเรียลลิตี้ค้นหาไอดอล CHUANG สองพันยี่สิบเอ็ด ในประเทศจีน พร้อมกับแพทริกณัฐวัฒน์ทริงเลอร์ ซึ่งทั้งสองคนถือเป็นหนุ่มไทยคู่แรก ที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในรายการนี้ เรื่องความฮอตของทั้งสองบอกเลยไม่ธรรมดา มีแฟนๆทั้งทั่วเอเชียต่างชื่นชมเขา ในความสามารถทั้งร้องทั้งเต้น และสามารถตกแฟนจีนได้มากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งจากโชว์ในทุก stage ทั้งเดี่ยว ทั้งและแบบกลุ่ม แถมน้องนายยังมีความขยันไม่แพ้พี่เนเน่เลย ทั้งการฝึกภาษาจีน ฝึกดีดเครื่องสายของจีนพร้อมโชว์ร้องในการแสดงกลุ่มออกมาได้อย่างน่าประทับใจ ทำเอา mentor เอ่ยปากชมเลย ด้วยความน่ารักของเด็กไทยทำให้สามารถเข้ากับเพื่อนๆที่เป็นเด็กฝึกด้วยกันได้เป็นอย่างดี เรามารู้จักน้องนายเพิ่มขึ้น ประวัติโดยย่อของน้องนาย ชื่อจริง กรชิต บุญสถิตภักดี ชื่อเล่นนาย ชื่อจีน เกาชิงเฉิน อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เกิดเมื่อ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าสี่สอง ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม น้ำหนัก หกสิบ กรุ๊ปเลือด บี การศึกษากำลังศึกษาปริญญาตรีอยู่ที่มหาลัยอัสสัมชัญคณะบริหารธุรกิจ คติประจำใจความพยายามไม่เคยทำร้ายเรา ลักษณะเฉพาะเป็นคนอัธยาศัยดีสดใสร่าเริง จุดเด่นของน้องก็คือมีรอยยิ้มที่น่ารักนะครับ แล้วก็ภาษาพูดได้ สี่ ภาษา ภาษาไทย อังกฤษ จีน และภาษาญี่ปุ่น ความสามารถพิเศษ ยิงธนู เล่นกีฬาวอลเลย์บอล ประสบการณ์ในการเข้าร่วมการแข่งขัน รายการลาบันด้าซีซั่นสอง เข้ารอบการถ่ายทำ เอ็ม วี ประสบการณ์ในการทำงานซีรีส์เรื่องเดือนเกี้ยวเดือนซีซั่นสอง รายการท่องเที่ยว เที่ยวเกี้ยวเดือนและอีกหลายๆรายการนะครับ ประโยชน์ถึงแฟนคลับนะครับ น้องนายบอกว่าผมจะเป็น the best version of myself ที่สร้างรอยยิ้มและคืนความสุขให้กับทุกๆคน ช่องทางการติดต่อของน้องนะฮะมีทั้ง TikTok ไอ จี Twitter YouTube อ่าเดี๋ยวแอดจะแปะไว้ในคลิปด้านล่างนะครับ ใต้คลิป แอดมีคลิปสัมภาษณ์น้องนายก่อนไปร่วมรายการ CHUANG สองพันยี่สิบเอ็ด มาฝากนะครับ ก็เดี๋ยวลองไป ชมดูนะครับ
จะเอารูปครอบครัวไป ไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะที่พึ่งทางจิตใจสำคัญชิ้นหนึ่งที่แบบ การที่เราแบบออกไปจากบ้านตัวเองจริงๆอะไรเงี้ยการที่แบบมีมีของที่มันเหมือนมีความทรงจำอยู่มันก็ค่อนข้างสำคัญ
ครับผมเองครับคนที่รักรักคุณ ครับผมเองครับคนที่แอบชอบคุณ ใช่ผมนั้นผิดกำลังใจผมมาตลอดนะครับ So for international fan, I really want to say thank you again and again. I really appreciate all of your encouragements for all along since the first day I came into this industry. So thank you so so much for being there for me. And you know what, if I don't have you guys, I will never be able to reach this day. So really thank you, thank you, thank you, thank you so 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 much for being there for me and never leave me. So thank you นะครับ
ก็อย่าลืมโหวตเป็นกำลังใจให้น้องผ่านทาง wetv Thailand แล้วเม้นมาเชียร์มาพูดคุยกันในช่องเราได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ